The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I Me and my friends at the table doing shots, drinking fast. Come on over and start up a conversation with just me, and trust me, I give it a chance. Now, take my hand, stop, up and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, boy, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, girl, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Oh, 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 oh. I'm in love with your body. Oh, oh, oh. With your body, with your body. Oh, oh, oh. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of. Hey! Shape of. Oh, the shape of you. The shape of. Hey! I'm in love with the shape of you. I'm in love with your body. With your body, with your body. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of. Hey! Shape of. The shape of you. The shape of. Hey! I'm in love with the shape of you. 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 You.
ฮัลโหล เออ สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้ที่ผมไม่ได้ stream พี บี เพราะผม stream ใน TalkTalk มานะครับ เลยแบบเหนื่อย ขอคลายเครียดนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมต้องไปซ้อมต่อนะครับ เลยแบบว่าขอสักนิดสักหน่อยก็ยังดี ฮัลโหลเฮีย
เฮ้ยเฟซเฟซคนเป็นอะไรวะ
ธนพลครับเฮีย ขึ้นปะ
A N A ใช่ไหม
ครับ
O N P O N ใช่ไหม
ธนพลเลยอ่ะพี่
อ๋อเจอแล้ว
เจอปะ
แต่ว่าที่รูป
ใช่ รูปสีชมพูชมพูหน่อย เจอไหม
ข้างหลังมันสีเขียวใช่ไหม
ว่าเฮียผมทักไปแล้ว อ่ะ
เอ้ย
ขึ้นยัง
โอ้ยสัตว์เอ้ยกูมีภาษาอังกฤษสัตว์เอ้ยกูว่าเฟซใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> พี บี ไม่เล่นนะครับ อย่างที่ผมบอก อ่า อย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะผมเล่นมาแล้ว ผมเล่นมาแล้วทอล์กแล้ว ผมขอพักสักหน่อย
เอ้ย เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่สักเกมสองเกมอ่ะเดี๋ยวต้อง
ได้ครับ รู้เรื่องครับเฮียรู้เรื่อง ดีครับ สวัสดีครับทุกคน เสียงไม่เป็นไรแต่หูฟังเป็นอะไรมากกว่า หูฟังผมมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ผมเลยต้องเอาไปเคลมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ใช้ตัวเดิมแล้วครับ งั้นตกใจ พี่ปิ่นได้อยู่แคนพี่ปะ เดี๋ยวพี่ต้องไปรับนะครับ บิน เฮียอยู่นิ่งเฮียมานี่ดิ
ฮะ
มานี่มานี่อยู่นิ่งก่อนดูดูเหมือนปะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียว่าเฮียของจริงปะ ของจริงปะ ของจริงปะมันมันเป็นท่ามันเป็นท่าไอ้ท่าเนี้ย อ่ะ มันเป็นแบบของโกอย่างงี้อ่ะของจริงปะ ของจริงปะ
บิชบิ พี่ไปหากอล์ฟที่อารีอารีนาเนี่ย
อ้าวที่อารีนาเหรอพี่
คนไปปะ
พรุ่งนี้เหรอ
อ่า
พรุ่งนี้ผมว่าไม่ได้ไปมั้งพี่ผมไปวันเสาร์ เพราะพรุ่งนี้ผมก็มีซ้อมเหมือนกัน ก็คงไม่ได้ไปตอนแรกผมก็จะไปหาเฮียนั่นแหละแต่ มีแม่งมีซ้อมไง
เออเออ
อาจจะไปหามันเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอย่างเงี้ยเฮียลงตำรวจตำรวจ
ได้แล้วพอมาเที่ยงตำรวจคนนะ
ใช่ ได้ได้อาจจะไปหาประมาณอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวกลับ โอ้โห ขอบคุณหนึ่ง donate True Wallet จากหนึ่งบาทนะครับ จาก ปัน ปั้นปะใช่ปะ ตั้งแต่เห็นวันโทษทีก็ยิงพีบีไปแล้วว่า อ้าว มีเรื่องเฮียมีเรื่อง
คนปะ
เฮีย
เข้ามาแล้วเข้ามาเข้ามาแล้ว
เฮีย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 ต้องขึ้นรถเฮีย
ไม่มีปืน
มันไม่รู้เฮียว่าเฮียอยู่
นะ
มันอยู่นอกมันอยู่นอกมันเข้าโกดังไปแล้ว ได้ยิงโก
โกดังไหนโกดังน้ำตาลปะเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีปืนเหรอเข้าเฮ้ยข้างหลัง โอ้หนึ่งนัดไอ้สัตว์แม่งมี เอ อาร์ กูมีปืนพกแต่เลยกูไม่ไหว
เฮียหมวกหลุดเออเรนเฮียอุ๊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 ยไอพลตาย
โอ้ย
ตาย
ยิงโดนอยู่ใช่ไหม
ใช่ผมยิงโดนหมวกมันแต่ขวามืออะ ไม่ใส่หมวกเฮียโชว์โชว์ไป
ได้เลยพี่ชีพเลย
พี่ไม่ stream พี บีเหรอครับ มีคนซ้อมด้วยนะครับเกมนี้ราคากี่บาทสามร้อยกว่า พี่ stream พี บี ไปแล้วในทอล์กทอล์กมันอยู่ในโกดังเฮีย
ขวาเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่โกดัง ซ้ายมือเฮียซ้ายมือตัวนึง โอ้โห เออผมกระโหลกเองอะผมเปลี่ยนหูฟังแล้วหูฟังไม่ฟังเสียงไม่รู้เรื่อง อู้หงุดหงิด วันนี้มีแข่งไหมวันนี้ไม่มีแข่งนะครับมีแต่ซ้อมแข่งวันที่แปดนู่น พี่ไกด์ไปแคมป์วันวันศุกร์มั้งครับน่าจะรู้สึกน่าจะเป็นวันศุกร์
เออ
พร้อมใช่ไหมเฮีย
พร้อมพร้อมเอ้ยแจ่มเลยพลเล่นบ่อยปะ
เล่นก็บ่อยอยู่นะเฮีย
เออเล่นด้วยกันเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีใครเล่นเลย
ได้ครับ
เลิกไปหมดแล้วไป ซี เอส โก หมดละ
อ๋อ
เออโอ้ตีมันเล่นไม่ได้ไม่มีเพื่อนเล่นเลย
หึ
ลงโซโล่อยู่คนเดียวทุกวัน มีเล่นด้วยก็คือพี่ปู้อะรู้จักพี่ปู้ปะ
อ๋อรู้จักพี่รู้จัก
เออเล่นอยู่พี่ปู้สองคนไม่มีใครเล่นละ ปู้ซื้อไอดี แปลมาเยอะแค่ที่มันซื้อ
อ้าวเฮียผมหลุด
อะ แบบโอ้ยโคตรเฟี้ยว
ผมหลุดเฮียออกมาก่อน
อ่ะหลุดเหรอ
ครับอยู่หน้าเซิร์ฟอะหลุดออกมาอยู่หน้ากด เพราะ
เออวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ครับพร้อมแล้วบอก ถ้าอยากดู stream พี บี ใช่ไหม ถ้าสมมติผมเลิก
หมดเลย
ปุ๊บเดี๋ยวผม stream พี บี ให้ถ้าสมมติมีเวลานะ
เห็นว่าเดี๋ยวมีไปเชียงใหม่อีกนี่ใช่ไหม
เชียงใหม่น่าจะ ไปสิ้นปีมั้งพี่ น่าจะใช่นะ
คือไปโชว์ตัวอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
อันที่ ไม่รู้ครับว่าไปเชียงใหม่นี่ของพี่กอฟมั้งคนเดียวป่ะน่าจะเป็นทีมเดียวป่ะ
อ้าวเหรอไม่รู้
ผมไม่รู้ฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าถ้ามีไปเชียงใหม่อาจจะเป็น Ultimate War ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ท็อปพี่ชื่ออะไรอ่ะช่องพี่บอลดูเยอะ ท็อปพี่ชื่ออะไร ก็ผมประกาศหน้าเฟซนะครับคนที่ติดตามเฟซผมก็น่าจะเห็น เฮียผมไปไหนก็นี่ไงอยู่ ด้วยกัน คืนนี้มาอีกไหมครับมาคืนนี้ปกตินะครับ stream ปกติทุกคืนช่วงนี้ผมจะเป็นทำเป็นให้แบบว่า ประจำวัน แต่ถ้าวันไหนผมแม่ง stream ไม่ได้จริงก็คงไม่เห็น stream อยากดู พี บี stream ใช่ไหมก็รอครับผมอย่างที่บอก
ไม่ไปสวิสกับเขาเหรอพล
ไม่ไปครับพี่ ยังไม่ไปยังไม่ไป ขอมีคนดูโครงตัวก่อน
เออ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 
อือหือ
เฮียลงสามแถวข้างบนเห็นไหม
ได้ครับเฮียได้ได้เห็นละ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่มี ซ้ายล่างเลยงั้นลงริมน้ำเลย
เฮียลงไหน
ลงซ้ายล่างเลยริมน้ำเลยเพราะว่าข้างบนไม่มีรถแล้วคิดว่ามีรถเมื่อกี้ ทีกระ บะคันหนึ่ง ของโก
มีคนป่ะเฮียดูแลตัวเองได้ป่ะ
มีมีได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ต้องการกูไอ้เหี้ยไม่มีปืน
ผมขับรถไปรับแล้วผมขับรถไปรับอยู่
หยาบแล้วสัตว์เอาเลยลูกสองละ เจอแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยอ้าวกูมีลูกซองมันมี เอ อาร์
ขับชนแม่งเลย เฮียขึ้นรถมา
มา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  ไปไปไป
ไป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  ไปก่อนอุ้ย
ไปไปไปตรงฝั่งซ้ายมันจะมีนี่อยู่โค้งอยู่ ซ้าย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 เอาปืนก่อนเลยเดี๋ยวมาฆ่ามันซ้าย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  นี่แหละ
อ๋อมีคนด้วยดิเฮีย
ใช่เหรอ
นั่นอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมีลูกซองเนี่ย
<laughs> แล้วเข้าเมืองไปเอาของก่อนก็ได้ค่อยยิงคนอื่น พี่คุยกับใครอะเสียงเบาจังแป๊บนึงนะ
ไป เออ เอ๊ะ
ใช่อะเสียงเบาเหรอแป๊บนึง
ไม่เป็นไรเราตั้งหลักเลยเราไป
เฮียขับหน่อยเฮียขับแป๊บนึง
บูทบูทอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยไม่ยิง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 
เฮียขับเฮียขับเฮียขับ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 ปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดค่อยปั๊มเลือดค่อยปั๊มเลือดใจเย็น
เก็บปั๊มเลือดเลย กลับเลย
เฮีย
โจรด้วยสัตว์เลยยี่เก้ เจ็ดมีคน
ยิงผมแม่นเหลือเกิน
ไปหาที่อื่น
อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวค่อยปั๊มอีกอันหนึ่ง
มีกุญแจแล้วแถมเลย
ปั๊มกัน ลูกโม่
โอ้ไป
อ่ะโกโก้
เตียงซุ้มอุ้ยไอ้เหี้ยอะไร โอ้ยแม่งเดินตาม
วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามเฮียวิ่งตาม
เหี้ยโคตรเดือดเลยสัตว์เลยใจแม่งได้ว่ะเอาปะได้อยู่เนี่ยเอาปะ
ได้เฮียเดี๋ยวผมลงต้นไม้ตรงไหนก็ได้ใจเย็น
มีปืนอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยแม่งแม่นจังวะไม่เอาเฮ้ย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 
อุ้ยตาย เป็ด
ลงเหรอ
เออแม่งยิงแบบยิงแบบ ยิงโคยิงแบบโดนผมแล้วแบบทีเดียวเหลือสามเจ็ดอะ
โอเค เอาอ่ะไอ้สัตว์คมมาก
ยิงผมโดนแน่วะ
แต่กูสัตว์ยันมาหมดตัวนะมึงอ่ะ กูลงไกลไปเหี้ยเอ้ยอ้า
<laughs>
โอ้ยเหี้ยนะงานหยาบแล้วสัตว์
เฮียดึงเชิงได้ใจเย็น เอาเลือดไปก่อนเอาเลือดเดินไปเรื่อย
เดือดเลยดิ
กดคิวไปเฮียกดคิวแล้วมันเดินได้เทียนิดเทียนิด
โอ้ไกลไปแม่เย็ด
มันยิงแม่นเฮียช่างมัน แล้วเราแม่งลงที่ไม่ค่อยเฟียวด้วย
ใช่ใช่ใช่เสียเปรียบเสียเปรียบเลยล่ะ
เสียงเกมก็เบาอ่ะทุกอย่างเบาไปหมดเลยใช่ไหม โอ้เพราะอะไรวะเพราะผมเปลี่ยนหูฟังแน่เลยทุกคน เกี่ยวปะวะ เพราะอะไร เพราะ
เลย
เสียงพี่คนเดียวที่ดังใช่ไหมแป๊บนึงนะ เพราะอะไรถึงเบาวะ โอ้
ว่าไงดีว่าไงดี
เดี๋ยวลองปิดก่อน เฮีย
อ่ะ
โอเค น่าจะดังแล้วล่ะ ทุกคนดังไหม ตอบด้วย
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระ
User joined your channel.
โห stream stream stream
พริบ อ๋อโอเคครับโอเค
ไอ้ยี่พลทักเฟซก็ไม่ตอบด้วยกูไม่ทำแม่งไรไอ้สัตว์
อ้าว พี่กอล์ฟ
User left your channel.
อ้า ว
เจ๊เค
ขับรถให้ดี เดี๋ยวซ้อมกัน งอนด้วย งอนด้วย งอนกวนตีนด้วย ทีนี้เสียงพี่เบา เอาใช่เหรอ อะไรวะเนี่ย น่าจะดังแล้วล่ะ เสียงพี่น่าจะดังแล้วล่ะ ทุกอย่างน่าจะโอเค ใช่ไหมทุกคน ผมไปแล้วทำงานก่อน โอเคครับ พี่เล่นเกมวันหนึ่งมันกี่ชั่วโมง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะอะไรถึงทิ้งกันไปเล่นมุกซะด้วย คารามาย โอเคแล้วครับ รู้เรื่อง ใช้ในสามบีบีครับ ผมใช้ในสามบีบี
อ๋อทำเลจะชอบ
ทำไมไม่เล่น พี บี อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เพราะผมยิงมาเยอะแล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าผมผมมีเวลาผมนั่นแน่นอน
เอ่อเข้าเมืองเลย
เข้าเมืองเลยเฮีย
ใช่ใช่ รถตำรวจอยู่สองคัน
เออเอา
เอาตรงสี่แยกเนี่ยเอาตรงสี่แยกเนี่ยกลางเลยนะ
ต้อง สี่แยก
เอ้ย รถจี๊ปรถจี๊ปใช่ไหมใช่
ครับ มันมีรถตำรวจอยู่หลังตึกนี่
เออรถจี๊ปเอารถจี๊ปเนี่ยแต่ตรงนู้นมีรถตำรวจคันหนึ่ง
ผมลงตรงรถตำรวจแล้วอะเฮีย
อ่าโอเคได้ เฮ้ยมีคนลงนะเห็นเห็นอยู่
ความไวมันของปีศาจความไวมันของปีศาจไอ้หนู
ข้างกูแต่ปืนไม่มีปืนปืนปืน บ้านฟาร์มที่
มีอะไรเฮียมีปัญหาอะไร
ปืนเลยได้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 
มีคนเหรอ
ใช่ใช่มีคนลงข้าง แต่ออกแล้วสัตว์แน่ยิงกูไม่เย็ด ตายปะ
ยังเฮียผมยังไม่ยิงมันเลย
อ้าว
ใจเย็นเฮีย
ยิง
ผมไม่มีหมวกอ่ะเฮียแป๊บนึง
เออใช่ไม่มีหมวก ข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อนไม่ดีกว่า เรื่อยดีกว่า ตองตรงนี้อัน
ทำไมเปลี่ยนหูฟังครับบอกแล้วโอ้คือ หูฟังผมมีปัญหานะครับผมเลยต้องเปลี่ยน แต่พรุ่งนี้ก็กลับมาใช้ตัวเดิมแล้วครับ พี่ใช้เน็ตไลน์สาม บี บี นะครับ คีย์บอร์ด Ozone Blue Switch ราคาเท่าไหร่ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เฮียอยู่ไหนเฮีย ข้างบนอ๋อโอเค
คน รถมารับหน่อยดิ
ได้ครับแป๊บนึง
เจ๊โดดไปลงในหาแล้วเนี่ยสัตว์เลย ไป
ข้างหน้ามีคนเนี่ย ข้างหลังเอาอะ เฮียลองยิงคู่เลย
อุ้ยโทษโทษโทษชิบหาย ยิงโดนคนไปนัดหนึ่ง
ยิงโดนผมใช่ไหม
เออ
ยิงแม่นยิงโดนหัวด้วยดิ
ไปไป
มันตายมันตายตัวหนึ่ง <laughs> มันตายไปตัวหนึ่งเฮียตัวหนึ่ง
ไปปะ
เออมันตายตัว
ไปเลยไปเลย
เออ
ที่จังหวะสะบัดตามรถเฮียลั่นเลยอะ แหมลงเอามันจอดมันจอด ลงแล้ว
อ้าว
ตายง่ายจังวะ
โทษทีรถผมชน
แต่คนยิงโดนไปเยอะแล้ว
ไม่รถชนพี่
อ๋อ
เออรถชนตาย
เอ็นกรรมไม่ที่โคตรสวย
ไม่อยากรู้นี่คืออ้าวนี่ก็คือเป๋าใหญ่เหรอวะ สวยวะ ชอบ เฮ้ยมีเป๋าใหญ่ยัง
ยังเลยมีปะ
นี่ในในศพเฮ้ยแป๊บนึง นะครับอ่ะ
แอม
เฮียเกาะข้างหลัง
แอม สายใส่เลย เอ อาร์ มีเยอะป่ะ
มีครับมีสามร้อยสิบ ซ้อมเสร็จมา stream ไหมครับน่าจะ stream ครับ สวัสดีครับสวัสดีกับทุกคนด้วย
โก ได้
ครับ ที่บอกพี่สวิตลาบูสวิตครับ พี่กอบด้วยนะครับคือ โอ้ โห คนดูคน
เดี๋ยวเกมนี้ตายพักก่อนนะ
ได้ครับเฮีย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียไป
ได้ได้ครับ พี่ไกด์ไปไหน มาเร็ววันเนี้ยเดี๋ยวก็ไปแล้วมาเร็วมาไปเร็ววันเนี้ย เพราะเดี๋ยวมีซ้อมพีบีนะครับ เดี๋ยวเต็มพีบีให้ก็ได้ทุกคน ถ้ามันเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยมีรถจอดแปลกๆขวา
อยู่ไหนวะน่ะ
เออเฮียว่าได้ฝั่งโกดังว่ะ ขวานี่ปะ เนี่ย โดนหนึ่งโดนสองตายตายตายไปไปไป อีกตัวนึงแหละมั้งเมื่อกี้
มันน่าจะยิงกันตายแล้วมั้งเฮียเมื่อกี้
อาสักดา เฮ้ยมาไปก่อนใกล้ๆเห็นแล้วแหละ ลงลงไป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 รอไปรอไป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  เจ็บหนักเจ็บหนักเหลืองเหลืองเหลืองตายหนึ่งเหลืองตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้โห
ตายปะ
ข้างหลังยิงอีก
ไหนเจ็บหนักปะ
ไม่ทางทางที่รู้ มันมีเสาอีกสองตัวนะเฮีย
อ้าวชิบหายแล้ววิ่งมาละ
ไอมันจะเป็นแยกตีนะตีตี
ไอ้เหี้ยโดดไม่เข้าไหนวะ
เอ้ยมันหนีไปออกไปข้างนอกตัวหนึ่งหนีไปทางขวานู่นเฮียสองตัวเทน
โอ้ยแล้ว
ไม่ตามนั้นครับ
เดี๋ยวไม่รู้จะยิงไปไหนเลย
ตามนั้นเฮียตามนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นกันใหม่
โอ้ยไม่น่าออกมาเลย ใจ โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวว่างๆ
เล่นกันใหม่เฮียต้องไปธุระก่อน ได้ครับได้
เล่นยาวๆเลยทีเดียว โอเคเฮียไปก่อนพล
ครับโอเคครับ
ครับ
ครับ
Sound muted.
ก็อยากเห็น stream พี บี ใช่ไหม ลงรายการก่อนเจอกัน ท็อปตัวนี้คือใคร พี่พลาดเองอะปอน มันเป็นพลาดไปแบบว่าปรับ ทับโดเนท พลาดมันเป็น
I've been quiet inside you.
While my heart in my chest shouts, feeling silenced and lied to, but enough is enough.